KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว
รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปก็นายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปก็นายเกษตร
สนับสนุนรายการโดย เอกตะวันมอเตอร์เซล จัดไฟแนนซ์ที่ดิน รถยนต์ 6 ล้อ 18 ล้อ โทร 044 268 123-4
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการท่องไปกับนายเกษตรครับ วันนี้ตื่นแต่เช้านิดนึงครับโอ้โหตื่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์อากาศอันสดใส อยู่ตามชุมชนอยู่ตามชนบทครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณที่มีทุ่งตาลเยอะๆครับ ต้นตาลเยอะมากเลยครับบริเวณนี้ครับ อาจจะสงสัยและข้องใจว่าทุ่งตาลตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับคุณผู้ชมครับถ้ามองดูครับบริเวณนี้จะอยู่หลังมาหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาอยู่ที่ชุมชนท่ากระสังตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งทุ่งตาลตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลหวานน้ำตาลสดจากต้นเลยครับนี่แหละครับวันนี้ นายเกษตรเนี่ยชอบกินน้ำตาลมากครับก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาบุกถึงที่มาศึกษาให้ลึกนะครับว่าวิธีการทำน้ำตาลนั้นเขาทำกันอย่างไรและต้นตาลแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีน้ำตาลกันทุกต้นไหมนะครับวันนี้เราจะมาตะลุยกันเลยครับปะเราไปหาผู้ที่จะพาเราสอนเราและก็แนะนำเราวิธีการทำน้ำตาลสดกันครับ คุณผู้ชมครับเช้าๆอย่างนี้ได้กินน้ำตาลสดๆจากต้นมาเป็นธรรมชาติ หวานมากๆนะครับไม่มีการปรุงแต่งใดทั้งสิ้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยลุง อนันต์นะครับได้ปีนขึ้นไปแป๊บเดียวเองครับแล้วก็ลงมาให้ผมได้หนึ่งกระบอกครับอ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับผู้ร่วมรายการก่อนครับท่านแรกครับพี่ประดิษฐ์คนเดิมครับพี่ประดิษฐ์สวัสดีครับ
ครับครับ
และอีกท่านหนึ่งครับลุงอนันต์ครับผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นตาลลุงอนันต์สวัสดีครับ วันนี้รายการต้องไปกับนายเกษตรสนุกอย่างแน่นอนครับแกถามท้าว่านายเกษตรกล้าปีนต้นตาลหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูว่าผมจะปีนหรือไม่ครับ
ลอง
อ่ะมาลุงอนันต์
ครับ
เป็นจังไดถึงมาเฮ็ดน้ำตาลมันเอายากไหมครับทำไมชุมชนเรามันถึง
อยากคือว่า
มีต้นตาลเยอะ
แต่กี่แต่ก่อนคือคนเฒ่าคนแก่นำทำมาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของ พวกชาวบ้านเรานี่แหละ
มือคือยังไง แถวบ้านเรามันมีต้นตาลเยอะใช่ไหมครับถึงมาทำน้ำตาลกัน
ครับ ครับ ครับครับ
มันต้นตาลนี่ไม่ได้มีโดยทั่วไปใช่ไหมพี่ประดิษฐ์
ไม่
ไม่มีทั่วไปครับมันก็มีเป็นบางบ่อนบางหย่อม
เป็นหย่อมเป็นซุ่มเป็นชุมชนไป
ครับผม
อ๋อเหรอครับไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นแบบ
ทั่วไปไม่มีมันก็มีเป็นจังหวัดของมัน
อย่างบ้านเรานี่หัวทะเลนี่ก็จะมีซุ้มนี่เยอะที่สุดเลย
แล้วก็
เยอะ
ครับซุ่มนี่เยอะ
เยอะ
เยอะมากเลยแหละ
เป็นทุ่งเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นเอ๊ะไปหมดเลย
ครับ เป็นทุ่งเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมข้างหลังกันดูเยอะแยะ
ครับ ทีนี้ไอ้ต้นตาลเนี่ยมันจะมีน้ำทุกต้นไหมครับ
มีทุกต้นครับ
อะไรที่ว่าเป็นตาลเนี่ยจะมีน้ำตาลแบบนี้หมดเลยีใช่ไหม
ม แต่ว่าจะมีน้ำมากน้ำน้อยอาจบางต้นอาจจะน้ำมากทำได้มากบางต้นก็น้อยมันเป็นบางต้น
มันมีไหมตัวผู้ตัวเมีย
มี
ถ้าตัวเมียก็จะไม่มีน้ำเลย
มี
อ๋อมีเหมือนกัน
กัน
อ๋อเหรอครับแล้วน้ำตาลอายุประมาณไหนมันถึงจะมีน้ำตาลครับ
โอ้ต้อง10 กว่าปีขึ้นไปเนี่ย
10 กว่าปีเลยก็แสดงว่าเราก็ต้องเห็นนี่
เห็น
เหรอฮะ
ต้นหนึ่งก็อายุประมาณอย่างต้นนี้ก็ หลายปีนั่นนี่
ประมาณ
3 ปี 10 ปีนั่น
40 ปีขึ้นนี่
ตอนเล็กๆเนี่ยนะ
นั่นเลย
โอ้
อายุมาก
เราก็จะพอหลังจากโตมา10 ปีปุ๊บหายน้ำเลย
มันจะ กำมันเด็
มันจะออกควายตัวผู้ตัวเมีย
ออกควาย
มันจะออกเลยนะ
นั่นแหละ
มันจะออกเขาเรียกว่าควายตัวผู้ตัวเมีย
ควาย
<laughs>
เขาเรียกควายตาล
ตาล
ควายตาลใช่ไหมครับหรือจะเป็นอะไรงวงตาลหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่าควายมัน
ภาษาโคราชเขาเรียกว่าควายตาลเดี๋ยวต้องไปถามรายการโคราชวรคำหลังข่าวนะควายตาล <laughs> คือจริงๆมันเป็นงวงของตาลใช่ไหมครับตรง่นี้แหละที่จะเป็นตัวทำให้เกิดน้ำ
ใช่ควายตาล ใช
เวียดนามนั่นแหละ
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวสักครู่เราจะปีนขึ้นไปถ่ายภาพนะครับโดยช่างภาพของเราจะปีนขึ้นไปถ่ายภาพให้ดู ทีนี้พอตัดเสร็จปุ๊บน้ำมันไหลออกโจกเลยไหมครับหรือยังไง
มันจะ
มัน
ค่อยย่อย
มันจะเป็นติ๊บติ๊บติ๊บ
ย่อยนั่นแหละ นั่นแหละแบบที่น้ำค้างยบได้ยาย่อย
โอ้งั้นเราก็ตัดขึ้นไปตอนเช้าตัดทิ้งไว้กระบอกนี่ก็อยู่บน
ครับ
ต้นตาลทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยครับ1 วันเราถึงไปเก็บครับ
สมมติว่าตอนยัง
6 โมงเย็น
ตอนเย็น 6 โมงเย็นที่นี่
มาเก็บ6 โมงเช้า
6 โมงเช้ารุ่งเช้าเก็บตัวนี้มา
โอ้6 โมงเย็นขึ้นไปตั้งไว้ไปตัดออก6 โมงเช้าก็เอาลงมา
ครับได้มาเท่านี้นี่
โอ้นี่เท่านี้นี่คุณผู้ชม
โอนก็บอก
เฉพาะควายไอ้เขาเรียกงวงเดียวนี่
มองเห็นไหมฮะ งวงเดียวต้นหนึ่งมันมีกี่งวง
มันโอ้เต็มคอนะ
ตอนนั้นเนาะหลาย
อ๋อเหรอ
บางทีก็
มันเยอะ
นี่ผมพูดไปก็มองไม่เห็นภาพเนาะมันอยู่สูง
ครับผม
พี่พอจะเดาๆมองเห็นไหมครับตรงไหนลักษณะงวงมันนี่ ต้นนุ่นมองเห็นไหม
ตัวนี้ก็เห็นมัน
นี่ก็ใช่นั่นคืองวงตัวผู้
ไหน
นี่
ไอ้ตรงที่มันมีงวงออกมาจากใบล่างใบนั่นบ่
ใช่แล้วนั่นนะเรียกงวงตัวผู้
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียไอ้นั่นเนี่ย
ตัวเมีย
แล้ว
อ๋อเนี่ยตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียมันจะเป็นยังไงดูยังไง
นี่อย่างงี้ตัวเมีย
เนี่ยดูลูกมันเลย
มันจะเป็นลูกมันนี่
นั่นลูกมัน
อ๋อถ้าตัวเมียจะมีลูก
นี่ที่ว่าเขาไปชอบไปขาย
นี่ที่ว่าเขา
นี่งวงนี่ใช่ไหม
นี่ จานที่ดูที่ด้วยเนี่ยที่เขานวด แล้วก็ปาดตรงนี้มีน้ำมองมาเนี่ย
อ๋อนี่คืองวงถ้าตัวผู้มันจะไม่มีลูก
นะ ไม่
ไม่มีลูก
มี
แต่มันจะมีงวงเพื่อให้ตัดน้ำแต่ถ้าตัวเมียมันจะมีงวงแล้วก็
มีงวงใช่ ก็นั่นแหละ
ง่วง
นี่
มีลูก
มันแบบนี้
แล้วก็ตัดน้ำตัดออกไป
ตัด
อ๋อตัดออกไปวันนี้ตัดปึ๊ด
วันละนิด
นั่นแหละ
เหมือนเรากรีดยางใช่ไหม
ใช
นั่นแหละใช่ใช่ใช่
่
ใช่แบบเดียว เดียวกัน
โอ้ตาลตัวผู้มันจะไม่มีลูกแต่ตัวเมียจะมีลูก
ไม่มีลูก ครับ
แล้วเราก็เอาลูกตาลไปกินกัน
ลูกตาลไปกินไปแกงได้หลายอย่าง
นี่
ไอผมเข้าใจว่าน้ำตาลนะมันมาจากลูกตาลเหมือนลูกมะพร้าวไง
อ๋อไม่ใช่ครับ
นี่
ใช่ ฮะ ไหนครับไหน
นั่นมีลูกนี่คือตาลตัวเมีย
อ๋อนี่คุณผู้ชม
ตาตัวเมียเนี่ยตาตัวเมีย
นี่ตาลตัวเมีย
ตาตัวเมีย
แต่อันนี้มันลูกมันกินไม่ได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้ นี่เป็นอ่อนอยู่มันยังทันมีร้อนไหม
อ๋อ ยังไม่มีรอน
ยังอ่อน
แล้วถ้าอย่างเงี้ยไปทำอะไร
เกียง
เอาไปแกง
แกงเอาแกงได้เหรอ
ได้
ได้
แกงอะไร
ก็ไปแกงกินกับข้าวกินอะไรเขาเรียกว่า
เกียงหัวตา
อ๋อเหรอครับ
แกงหัวตาล
อ๋อเหรอฮะโอ้เหมือนเราแกงไอ้อะไร ไอ้ยอดมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันไหม
นั่นแหละ
เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับถ้าตามตัวเมียจะออกลูกอย่างนี้แต่พี่ลุงมีมีดกรีดให้ดูไหม
มี
ว่าเวลาเขากรีดเขากรีดกันยังไงก่อนที่เราจะขึ้นไปกรีดจริงศึกษาข้างล่างก่อน
เอาอะไรกันเนาะ
สมมติ
นั่น
นี่ฮะนี่ให้ช่างนี่กล้องอยู่นี่
ปาด พอปั๊บเขาจะปาดนี่นะนี่
ปาดอย่างนี้เลย
แป๊ดน้ำจะออก
โอ้แค่นี้น้ำมันก็จะไหลเลย
อ๋อวัน หนึ่งวัน
วันหนึ่งหนึ่งวัน
แล้วก็นี่กรองอยู่อย่างนี้เลย
นั่นแหละนี่
มัดไว้อย่างนี้เลย
มัดไว้
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ทีนี้ว่า พอขึ้นมาอีกเวลาหนึ่งก็
กรีดอีก
อีกวันหนึ่ง
วันเวลาหนึ่งเวลา
วันละนิด
ครับ
หนึ่งไง เวลาหนึ่งแป๊บนี่
แล้วไอ้
เวลาหนึ่ง
ร้อนจาน
กลวยตาลร้อน กลวยหนึ่งเนี่ยมันได้กี่วัน
เป็นเดือนนั่นนี่เดือนต้องเดือนน่ะนั่นดิ
โอ้ตัดไปเลยตัด ไปเลยเนี่ย
ถ้ากลัวมันจะมืดถึงนี่ก็หลายวันอยู่
โอ้น้ำมันมีตลอดเลยล่ะครับ
ประมาณ3 เดือน
โอ้โห
ตัด เขียนน้องเขียนในบางๆนะเขียนเป็น
ครับอ๋อเฉือนบางๆบางๆเหมือนปาดหน้าใหม่ทีละนิดที
ครับ
นั่นแหละเป็นนาไม้ที่นิด
ละนิดทีละนิด อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่จะทำให้เราได้รู้ว่าน้ำตาลสดๆน้ำตาลหวานๆจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมากินอย่างนี้เลย เพราะบางที่ต้องไปกลั่นไปกรองไปต้มไปใส่โอ้ยมันไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของแท้
แต่นี่ 100% ของแท้ต้องมาจากกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้
ของแท้ ใช่
นะครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนในช่วงหน้าลุงอนันต์
ครับ
ขึ้นไปสาธิตข้างบนเลยนะ
ครับ
แต่คอยดูว่าใครจะขึ้นไปพี่ประดิษฐ์จะขึ้นไหมครับ
ครับ
ให้ไปดีขึ้นดีกว่า
หรือจะให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง
ให้กำลังใจให้นักข่าวขึ้นไปเอง
<laughs> นี่ภาระเยอะใช่ไหม
อะไรเยอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเอาไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะขึ้นไปข้างบนไปคุยกันข้างบนอีกทีหนึ่งทำให้เห็นกับตาเลยว่าน้ำตามันจะหยดออกมาอย่างไงนะครับอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
ลุงเชิดเชิญครับ
ขอหมอดูแผลหน่อยนะคะ แผลดีขึ้นแล้วนี่
ก็ฝีมือคุณหมอแล้วครับ
เป็นเบาหวานเนี่ยต้องคุมน้ำตาลนะคะ
คุณหมอบอกอะไรผม เชื่อหมด
แล้วนี่แหละครับ ไอศครีมกะทิครับหมอ
ไหนว่าคุมน้ำตาลแล้วไงคะ
ของหลานมันครับ คุณหมอคนสวย
กลัวรสแล้วปากไม่หวานเหรอคะ
ระบบตรวจรักษาผ่านอินเทอร์เน็ต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยกระดับการดูแลรักษาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดี
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สนับสนุนรายการโดย เอกตะวันมอเตอร์เซล จัดไฟแนนซ์ที่ดิน รถยนต์ 6 ล้อ 18 ล้อ โทร 044-268-123-4
คุณผู้ชมครับกว่าที่จะได้ภาพอันสวยงามกว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำตาลเนี่ยต้นตาลเนี่ยลูกตาลน้ำตาลมันอยู่บนยอดนะครับฉะนั้นผมจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ คุณผู้ชมได้รู้ว่าการทำน้ำตาลนั้นทำอย่างไรนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับคุณผู้ชมเตรียมดูครับขั้นแรกต้องถอดรองเท้าครับ ถุงเท้า <laughs> นะครับ แล้วก็เอากล้องมาครับ ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับไป ขึ้นได้แล้วลงแล้วคอยดูกันแล้วกันครับ แล้วทำไมบันไดมันสั่นได้ล่ะไอ้ที่เหยียบ
เอาไปเถอะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้พี่อำนันต์กำลังจะโชว์เราในเรื่องของการ ปาดตาลครับพี่อนันต์ปาดเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยช่างภาพผมไม่กล้าขึ้นพี่อนันต์บิดตัวไส้นิดนึง ปาดอ๋อปาดไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
รู้มันย่อยนะนี่
แล้วก็ย้อนเดี๋ยวมันก็จะมีน้ำออกมา
ค่อยๆดูแล้วย่อย
อันนี้ตาลตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย นั่น
โอ้นี่ไงฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ น้ำหยดติ๋งติ๋งเลยเนี่ย อ๋อนี่คือน้ำตาลจะหยดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วกระบอกไหนเราจะใส่กระบอกไหน
อันนี้จะเป็นกระบอกแบบนี้
โอ้อ่ะครับใส่เข้าไปเลยครับ
อันนี้เป็นโรงวันแต่
อ๋อตอนกลางวันจะกระบอก
นี่บอกนี่แต่โรงเช้า กลางคืนจะเป็นกระบอกใหม่นี่
กลางวันมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ แล้วเราก็มัดไว้เลยใช่ไหมครับพี่อนันต์ อย่างนี้เลยห้อยไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เสร็จแล้วอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันคุณผู้ชมครับบรรยากาศสภาพอากาศข้างบนนี้เย็นสบายมากเลยครับ อากาศข้างบนนี้สวยมากเราจะมองไปว่าผ่านใบตาลไปเนี่ยฮะ โอ้โห
ตัวโตก็ต้องมากินน้ำตาล
ทุ่งนานี่จะมีแต่ต้นตาลเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่นันครับต้นตาลทั้งหมดนี่เนี่ยที่พี่อนันต์พาผมปีนนี่ มันของพี่อนันต์เองไหมครับหรือยังไงหรือของใครครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่ะเราทำไมมาปีนของเขาได้ล่ะทางนั้น
เองเช่าเขา
อ๋อเหรอ
มีเป็นส่วนหน่อยของเรานี่
เช่ายังไงหมายความว่าต้นตาลนี้ขึ้นอยู่ที่ใครก็เป็นของเขาคนนั้นใช่ไหมครับ อ๋อแล้วเราก็เช่าปีนแล้วเอาน้ำตาลไปทำอะไรครับ ไปขาย
ไปขายไปทำไอ้น้ำตาลโตนดอะไรกันนี่นะ
อ๋อเหรอครับเรามีอาชีพคือปีนเอาน้ำตาลออกมาแต่ไม่แปรรูป
ครับ
เอาน้ำตาลไปขายให้เขาใช่ไหมครับ
ส่งเขา
วันหนึ่งได้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ประมาณถ้าตอนชุบก็ 70-80 ลิตรอะ
70-80 ลิตรตกเท่าไหร่
ประมาณ600-700กันเนี่ย
โอ้วันละ600-700เลย
ตอนมันชุบน่ะ
โอ้พี่นันปีนตาลมากี่ปีแล้วครับทั้งชีวิตนี่
ก็10 กว่าปีมั้ง
10 กว่าปีแล้วเหรอครับโอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ คือน้ำตาลหยดนี่พี่นันยังเห็นหยดอยู่เลยนี่ แล้วก็แมงว่าไอ้ผึ้งตอมเต็มเลยนะ
โต
โอ้ยนี่เต็มกระบอกดินี่ โอ้ยนี่ได้เก็บเต็มกระบอก แล้วก็ปาดต่อใช่ไหมครับ แล้วลูกตาลล่ะทิ้งไว้งี้บ่
ลูกตาลมันจะทิ้งไว้เป็นเมแรงของมันคือการว่ากลัวน้ำจะถอยนะ
อ๋อต้องเอาลูกตาลเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ในตัวทลายมัน
แต่ว่าอันไหนที่เราไม่ได้ตัดเราก็ตัดลูกตาลไปขายได้ใช่ไหมครับ
โชคร้อนขาย เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วอันนี้มีสองเดือย
ครับ คุณวายไว้เนี่ยตอนนี้มี3 4มันคอยวาย
โอ้ตัวต่อตัวต่อตัวต่อ
นั่นแหละ
แต่มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
โอ้ยทำเหมือนกันนะครับถ้าไปถูกตัว
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมให้พี่อนันต์ถ่ายให้ผมนะครับเพราะว่าช่างบ้าผมไม่กล้าขึ้นมาแล้วตอนนี้ผมอยู่บนยอดตาลก็ มันเป็นอะไรที่ต้องชำนาญจริงๆครับการที่กว่าจะได้น้ำตาลมานะครับเพราะจะต้องรู้จักวิธีการปีนแล้วต้องดูว่าตรงไหนมันมีน้ำตาลเดือยเนี่ย เดือยพี่นันไอเดือยตาลเนี่ยกี่ปีเราถึงจะปาดมันได้นะ
ประมาณ15 ปีเนี่ย
15 ปีใช่ไหมครับอ๋อพอมันมีเดือยออกมาแล้วก็ตัดใช่ไหมครับโอ้อะ
เขาเรียกงวงมันงวง
งวงเขาเรียกว่างวงใช่ไหมถ้าภาษาโคราชก็ควยตาลเนี่ย
ควยตาล
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับต่อไปเดี๋ยวไปดูกระบวนการนะพี่อนันต์เนาะ
ครับ
ไปดูกระบวนการวิธีทำ ตาลพอได้น้ำตาลเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับครับ ครับ
ต่อไปนี่จะลงแล้วใช่ไหมพี่อนันต์
ครับครับ
แล้วคราวนี้ผมจะลงยังไงล่ะครับ
ถอยหลังลง
<laughs> ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้
ถอยหลังลงเลย
ถอยหลังลงเลยใช่ไหมครับงั้นถอยหลังลง <laughs> แล้ว เจ็บขา ข้าคือผู้พิชิตยอดตาลคุณทำได้หรือไม่ <laughs> ได้ตาลแล้วครับไปดีกว่า นี่600 บาทแล้วได้แล้ว600 คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปปีนต้นตาลนะครับกับพี่อนันต์นะครับปีนต้นตาลแล้วก็ไปดูว่าตาลตัวผู้ตาลตัวเมียวิธีการปาดตาลในน้ำตาลมันหยดใส่กระบอกเป็นยังไงผมก็ปีนขึ้นไปเองครับ <laughs> ไปปีนมากับเขาแล้วครับเรียบร้อยครับรู้ถึงรสชาติของชีวิตแล้วว่าการละครั้งหนึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยผมได้ปีนต้นตาลแล้วก็
ลำบากแค่ไหน
ปาดน้ำตาลกินเองครับ <laughs> เอาละคราวนี้เรามาฟังครับมาพูดคุยกับกูรูภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับของ
ลำบากแค่ไหน
บ้านท่ากระสังครับเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องของการทำน้ำตาลมากเลยครับนั่นก็คือคุณตาชะอ้อนครับสวัสดีครับคุณตาครับ
บ้าน สวัสดีครับ
โอ้คุณตาอายุจักปีแล้วครับนี่
71 ปี
71 ปีก็โอ้หลายพรรษาแล้วเนาะ
หลายแล้ว
แข็งแรงอยู่นี่
โอ้เดินไปไหนก็ไม่ค่อยได้เท่าไรหรอก
หาว่าไปดูอย่างนี้ก็แข็งแรงนี่เมื่อก่อนปีนตาลแล้วนี่
พวกมันจะ ฝึกละมา5-6 ปีนี่
เอาเหรอครับ
ปล่อยให้ลูกให้หลาน เองวางมือเลย
เห็นบอกว่าอีตาลนี่มันมีตาลตัวผู้ตาลตัวเมีย คือบางครั้งเราเห็นต้นตาลปุ๊บขึ้นปีนไปปาดตาลมาปุ๊บน้ำตาลไม่ไหลนี่
ไม่ไหล
ทำไมมันไม่ไหลแล้วจะทำยังไงให้มันไหล
ไม่ได้นวดในบีบก่อน
ต้องนวดต้องบีบก่อน
ต้องนวดก่อนนี่ไม่นวดลักษณะคือที่ทำไม่ดูนี่
โอ้เดี๋ยว
ลักษณะที่นี่
มันต้องนวดก่อน
นวดก่อน
ไม่งั้นตาลก็ไม่ออก
ไม่มีน้ำ
ทีนี้ตาลตัวผู้
ตัวผู้
มันก็ต้องมีไม้นวดของมันตัวผู้
มีอีก
แล้วตาลตัวเมีย
ก็มีของเขาอีก
อ่ะอันไหนนวดตัวผู้นวดตัวเมีย
นี่อันนี้ตัวผู้นี่ ต้นผู้
ตัวผู้บีบนี้นะ
บีบ
บีบนี้แล้วตัวเมีย
ตัวเมียก็บีบกันจับตัวผู้ต้องใส่บานะ
แล้วตัวเมียทำไง
ตัวเมียก็จับเฉยๆเนี่ยจับไม่ต้องใส่บาเนี่ย
ยิง อ๋อเหรอ
เขาไม่กระทุกเราจับไปปั๊บสุกเขาจะขันลง
บีบอย่างนี้เลยนะ
บีบจะแรงหลายหนาแรงหลายแรงหลายก็ตายอีก
เอ้า เราทำยังไงจะรู้ว่ามัน
เอามันพอดีใส่คู่มือดูอยู่ว่ะนี่
โอ้ว่าเราเจ็บยังไง
ใช่
ตาลยังเหมือนเรา
เหมือนเราเหมือนชีวิตเรา
ถ้าเกิดเราก็แสดงว่าเจ็บแรงก็ไม่ได้
เจ็บแรงไม่ได้
ต้องให้แบบพอดีพอดี
พอดีๆ
โอ้เราเสี้ยนมันจะตำเราไหมนี่
ไม่ทำหรอก
อ่ะ ทีนี้คุณผู้ชมได้เห็นบนต้นไม้แล้วว่าบนต้นตาลแล้วมันจะมีตาลตัวผู้ตาลตัวเมียแต่ว่าตอนที่เราอยู่ข้างบนต้นตาลนั้นเนี่ยเราจะแค่บอกวิธีการปาดเอาน้ำตาลออกมาแต่คราวนี้เนี่ยคุณลุงชะอ้อนเนี่ยคุณตาชะอ้อนของเราเนี่ยก็จะบอกวิธีการนวด อันนี้เราบอกว่านี่คือ เดือย
ควยตาลควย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 
ควยตาล ฮะ
ควย
ควย
ควยควยไม่ใช่ควยถ้าควยเขาหล่อใหญ่ไง
ควย ควยตาล
ใช่ควยพอพันอ่ะพอพันอ่ะ
อ๋อพวยพวยพวยแหมไอเราก็เลยพวยไปตั้งนานเนาะอ่ะ
อะไรแล้วนักศึกษาเขาหล่อใหญ่เลยเลย
นั่นเลย
ศึกษาสาวมาสัมผัสเขาหล่อใหญ่เลยเลย
มันต้องพวยนะพวย
ใช่
พวย
คนเบื่อเขาเรียก
พวยตัวผู้
คนเบื่อเขาเรียกงวงตาล
เอางวงตาลนี่เด้ อ่ะไอ้พวงตัวผู้จริงๆแล้วเนี่ยบนต้นตาลมันจะมีกี่พวง
3 นิ้วเขาเรียกเป็นนิ้ว
สามนิ้ว อ๋อ1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว
อันนี้ มันซบมี2 นิ้ว
เราพอมี3ทำไง
หักทิ้ง
ฮักทิ้งเอาแค่2
เอาแค่สอง
อ๋อแล้ววิธีการนวดอ่ะนวดให้หน้ามันออก
นวดได้หน้ามันต้องสาธิตใหม่ไหมถ่ายยังตอนนี้ยังไม่ถ่าย
อ่ะ นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนี่อ่ะนวดเอาใส่บาอย่างงี้
มา ใส่บายอีกหนึ่งตัวผูเขาจะ
ขึ้นไปปีนบนต้นไม้เลยนะ
ขึ้นไปนั่งยอดยังเหมือนขึ้นดูน้ำ
นั่นแหละ นั่งทำอย่างนี้เลยนั่งเด่นอยู่คนเดียวเลย
นั่งคล้องก้านนี้ร้องว่าเพลงไป
นวดนานไหมแต่ละครั้ง
ก็ใช้เวลา2 นาที3 นาทีต่อระ ง่วงมัน
โอ้นวดจน นวดไปนวดมาอยู่เงี้ย
เอาจนว่ามันเจ็บมันช้ำมีน้ำออกเนี่ย
แล้วตาลใหม่ๆเนี่ยใช้เวลานวดกี่วันถึงจะนวด
เหมือนกัน
กี่วันถึงจะได้น้ำ
4 วัน 5 วันเหมือนกัน
เหรอ
ถ้าต้นไหนมันเบาก็ตายเองก็ถอยลงมาเหลือ3 วัน 2 วันอย่าง นี่เขาเรียกตาลเบา
ทีนี้ ไอ้นี่พอเรารู้ว่าน้ำใกล้หมดเราก็มานวดมันใหม่
มันหมดเลย
อ๋อเหรอไอ้นี่นวดทีเดียวตอนแรกๆเลย
ทีเดียวเลยพอสมมติว่า กุมภาเริ่มผูก มีนาเริ่มนวดเมษาพฤษภาหมดนี่จะไว้แล้วนี่
อ๋อมันจะมีเวลาวายใช่ไหม
หมดพวย หมดแล้ว
น้ำตาลจะหมดเดือนไหน
เดือนพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยหมด
พฤษภามิถุนายนหมดนี่ทั้งปีก็ไม่ ได้น้ำละ
ไม่มีเลยไม่มีเลยทีนี้
ยังไงก็ไม่มี
ไม่มี
จะไปเริ่มอีกทีตอน
กุมภามีนา
เดือนกุมภา เดือนกุมภาเริ่มมานวดละ มีนาเริ่มปาด
คือปีนึงเขา จะออกครั้งหนึ่ง
อ๋อเห็นมันงอกมาใหม่ปุ๊บ ขึ้นเลยกุมภามีนาขึ้นเลยนวดเลย
นวดเลย
อ่ะนี่วิธีการนวดตามตัวผู้
ตัวผู้
แล้วตามตัวเมียล่ะทีนี้
ตัวเมียให้เอาพวยมาไม่เอาไว้นี่ลูกมันใหญ่
นี่สมมุติว่านี่เป็นควยมาเลยเอาควยมาเลยเอา <laughs> นี่
มาปั๊บก็บีบเลย
บีบอ๋อบีบอย่างนี้เลยบีบเหมือนกันเลย
บีบไปนี่
แล้วก็ปาดออก
บีบแล้ว5 วันเดือน4 วัน
5 วันเหมือนกัน
5 วัน งั้นไม่มีน้ำหรอกนี่เขาก็บีบ
ทีนี้
บีบ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพวยไหนที่เราจะเอาน้ำตาลนี่ ลูกตาลเราต้องเก็บไว้ไม่ตัด
ปาดไปหมดเลย
ปาดลูกทิ้งเลย
ปาดทิ้งเลย
ปาดทิ้งเลยไม่ต้องเก็บลูกไว้
ไม่เก็บไว้เก็บไว้แต่ลูกขาง มันจะมีขางไว้นี่แหละ
อ๋อ
เอาไว้เอาร่องขาย
ครับ
อันนี้เราเอาน้ำ
อ่ะทีนี้กี่ปีกี่วันเราถึงจะได้รอนตาลมาขายมากินกันครับ
อันนี้มันต้องรอถึง2 เดือนมันกลัวลูกใหญ่จะร้อนจะแก่จะแข็ง
ไอ้นี่ได้ยัง
อันนี้แก่โพดปะวะเนี่ยครบไม่ลงวันแก่โพดแล้วนี่
แกพูดแล้วนี่ โอ้ลูกตาลรอนตาลกินไม่ได้แล้ว
กินมันแข็งแล้ว
แข็งแล้วอ่ะคราวนี้พอเขาได้น้ำตาลมานี่ชาวบ้านเราเอามาแปรรูปเป็นอะไรบ้างครับ
คือที่จังหวัดสงขลาปั๊บมาเทใส่กระทะต้ม
ต้ม
ที่เราก็ ต้มปั๊บพอมันเดือดปุ๊บเองก็ใส่ถุงเราขายน้ำหวาน
ไปมาดูมา คือเอามาต้ม
มาต้มก่อน
คือตาลสดๆเนี่ยถ้าเราเอามาเนี่ยเราก็จะกินสดๆได้เลย
ได้เลยแต่ว่ามัน
แต่ถ้าเราจะเก็บไว้ต้องต้มก่อน
ต้มก่อนให้มันสุกก่อนใครมันอยู่ไม่ได้นาน นี่เอามาใส่ถุงไปขายนี่ถุงละ10 บาท
นี่ ถุง10 บาทสดๆแช่เย็นๆจะอยู่ได้กี่วัน
อันนี้อยู่ได้นานอยู่ต้มแล้ว
อ๋อต้มแล้วอยู่ได้หลายวันเลย
แช่เย็นไว้
แช่เย็นไว้นานเลยใช่ไหมครับ นี่น้ำแข็งมาส่งครับเพื่อที่จะเอามาแช่
แช่
ให้มันเย็นๆ
ขาดความเย็นไม่ได้
ไอ้นี่ถุง10 บาทแล้วอย่างนี้ล่ะ
150
150 อ๋อ
อันนี้ 50 บาท
ไหนเนี่ย50 บาทถุงขนาดนู้น
อันนี้
อ๋อถ้าไม่แช่เย็นเนี่ยจะอยู่ไม่ได้
มันอยู่ไม่ได้
ต้องแช่เย็นใช่ไหมครับนี่
จ้ะ
แล้วนี่
อันนี้พร้อมที่เขาจะมาเอาไปขายเลยทีนี้
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมารับไปแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเขาก็มา
นี่ต่อไปวิธีการต้ม
นี่ต้มนี่เข้ามาเมื่อกี้ที่หาตัวหาบอกครับ
คือเอาแค่ปุ๊บมาเทเลยกรองจะต้มเลย
เอาเจอมาเทต้องใส่ของก่อนใส่แกลอนใส่ผาของให้สะอาดก่อนผงเผาไหนนี่
ครับ ครับ แล้วต้มนานไหมครับ
เดือดนานท่านเนี่ยนี่
ชิมกินมันหวานเลย
กินมันหวาน
โอ้ต้มจนเราชิมว่าหวานแล้วก็พอ
จ้ะหวานพอขายหวานได้
พอเทมา
แต่ว่า
อ๋อ
ตักใส่ถังไว้ทีก็
ถ้ายังเคี่ยวมันต้องไปตะเลิดเลย
เอากรอบถุงไว้ขาย
ทีนี้ถ้าเราจะเคี่ยวเป็นน้ำตาลปี๊บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้ไปตอนเดี๋ยวเขียวแห้งเลย
คือไม่ไอ้นี่
น้ำคันนี้แหละ
ไม่เอาไปขายละเอาไว้เคี่ยวเลย
ไม่เอาไปขายแล้วเอาเขียวเลย
เคี่ยวกวนกวนจนมาเป็นนี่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 
นี่ เออ
นี่
นี่เวลามาวัน
ชิมได้ไหมครับ
ได้เลย
หวานไหมครับ
เอาลองดูเลย
อันนี้ตาลสดๆเลยเราไม่ผสมอะไรเลยใช่ไหม
สารที่มัดนี่เนี่ยที่ต้มแบบนี้เลยนี่
ครับ
เนี่ย
ได้ผสมอะไรไหมครับ
ไม่มีผสมแล้ว
เป็นน้ำตาลสดๆเลย
น้ำตาล ลงจากต้นเลยลงมาเขียวนี่ นี่เขียวมาต้ม นี่เป็นตอนแล้ว
หวานอร่อย
อ้าว นี่แหละ
หวานมาก มันไม่ได้แบบ
ที่ นี่เราจะ
ไม่ได้หวานบาดคอนะพ่อนะ
คือเราจะแปะสภาพขายก็ทำเป็นก้อน อยู่ไหนต้องถุงก้อนอยู่ไหนว่าเดี๋ยวเอามาดูที
นนทยอมบอกเขาเลย
คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวอันนั้นแหละ
น้ำตาลสดๆเนี่ยนะครับเนี่ย
ใส่ที่หลัง
เราหยิบขึ้นมาเนี่ยนะ ความหวานเนี่ยเขาจะไม่ได้หวานบาดคอจะหวานนุ่มๆหวานนิ่มๆถึงว่านะเวลาไปทำอาหารนะเขาเรียกว่าอะไรอาหารของคนไทยเราเนี่ยอาหารโบราณเนี่ยจะใส่น้ำตาลปี๊บเพราะว่า ไม่ได้หวานบาดอะหวานนำแบบนี้เลยฮะ
อันนี้เรา เขียวแห้งขวนแห้งปั๊บเราจะต้องมาหยอดเป็นแผลสภาพขาย นี่ถุงละ 10นี่
อ๋อพอตอนที่มันเหนียวเหนียวอยู่ก็หยอดหยอดหยอดนี่
นั่นนี่หยอด หยอดนี่เขาเรียกหยอดทำก้อนๆ
สมัยก่อนคนโบราณจะใช่แต่น้ำตาลปี๊บอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ทำกับข้าวทำขนมอะไรอย่างนี้สารพัดเลยเนี่ย
อย่างนี้แหละทำกับของทำไรอย่างนี้แหละ
คือคนเมื่อก่อนเขาจะทำตาลเก็บไว้เองเลย
นั่นเดียว
ใช่ไหม
เก็บไว้อย่างนี้เลย นี่ถุงละ10 บาท
10 บาท
ถุงละ10 บาท
อยู่ได้นานเลยใช่ไหมครับ
โอ้อันนี้เชโอ้นี่ได้เป็นเดือนเลย
โอ้ยอันนี้ไม่บูดไปไหนเนี่ย
อ๋อ
มันไม่มีการบูด
สุดเนี่ย จริงๆแล้วตาลเรานี่มันสารพัดประโยชน์ ลองบอกหน่อยที่ว่าประโยชน์โบราณเลยตาลเอาไปทำอะไรได้บ้างตั้งแต่
ประโยชน์ของตาลนี่
เริ่มอะไรส่วนตรงไหนเอาไปทำอะไรต้นไปทำอะไรอะไรเงี้ย
ตาลนี่มีประโยชน์มัดต้น
เหรออ่ะตัวอย่างพ่อ
เช่นว่าใบไปทำหมวก
โอ้หมวกใบตาล
ใบตาลกันแดดกันฝนได้ไอ้พระไอ้ขี้ริ้วเมื่อกี้ทำเสียไฟ การเนี่ยทำเก้าอี้นั่งได้ทำเสียไฟก็ได้
เอาก้านเอาไปทำเก้าอี้ได้เอาไปทำเชื้อไฟได้
ทำเก้าอี้ได้ ได้เก้าอี้รถที่นี่ต้นมันนี่เราจะแปรรูปเป็นไม้นะสามสีทำบ้านทำเรือนได้
ทำกระดานไม้กระดงกระดานได้
ได้
ทีนี้ลูกตาล
ลูกตาลช่อร้อนขาย
ช่อรอนขายได้พอหมด
เปียกมันก็ทำปุ๋ย มาปุ๋ยไอ้ไว้ใส่นาใส่ได้
เมื่อก่อนเราก็ทำเป็นปุ๋ยหมักแต่นาอีก
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดปล่อยมันจนเป็นตาลแก่ๆตาลแบบ เหี่ยวๆไปทำขนมตาลได้อีก
มันซุกหล่นมาเอาเนื้อมันทำนมได้เม็ดมันเอาไปพอทำพันธุ์อีก
สู้หล่นมา โอ้โห
ไม่มีทิ้งตาลหมดต้น
ตาลมดต้นไม่มีทิ้ง
ไม่มีทิ้ง
โอ้โห
มีแต่ส่วนมีประโยชน์ หมดต้นตาลมีแต่ประโยชน์หมดเลย
ตาลเนี่ยยังไงก็อร่อยใช่ไหมครับ
มะพร้าวนี่ยังมีส่วนทิ้ง
ใช่
มะพร้าวนี่ได้จากการทำเตี๋ยวมันไหวทำก๋วยเตี๋ยวขนม
ใช่
ไปนั่นทิ้งเต็มตาลนี่ได้หมด ประโยชน์หมดต้น
ถ้าเกิดไปเสาบ้านได้ไหม
ได้ ทำ
ต้นตาลเนี่ย
เสานาสีต่อเสาปูนขึ้นนี่ได้
โอ้โห
ทำได้หมด
ทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้ความแข็งความแข็งแข็งของเขาแข็งมากแข็งมาก
นี่แหละครับสารพัดประโยชน์ของการทำตาลนะครับอ่ะพ่อถ้าเกิดคุณผู้ชมก็สนใจเนี่ยอยากจะมาศึกษาเนี่ยอยากจะมาขอความรู้กับพ่อเรื่องของการทำตาลน้ำตาลมาได้ไหมพ่ออยู่บ้านตลอดให้ข้อมูลตลอดเลยใช่ไหม
ได้ อยู่ ตลอด
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่บ้านท่ากระสังหมู่ 9 ตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง
มี
นครราชสีมา
จำเบอร์โทรตัวเองได้ไหม จำไม่ได้เรามีขึ้นให้
อ๋อมี 0 0 8 1
081
9 9 7 8
9978
7 2 6
726 โทรมาสั่งน้ำตาลสดได้โทรมาสั่งลอนตาลได้โทรมาบอกพ่อวันนี้อยากจะพานักเรียนมาศึกษาวิธีการทำตาล
ได้ ได้ ได้
ก็มาได้
ได้
นะครับมาศึกษาได้ที่นี่
คือที่ได้เตรียมไว้พร้อม
ใช่เราก็จะสอนตั้งแต่การปีนตาลการเอาน้ำตาลการเคี่ยวตาลจนมาเป็นตาลแบบนี้
ที่ได้มาออกเป็นก้อนแบบนี้ พร้อมที่จะไปออกขายตลาดหาเงินได้เลย ที่เขาก็มารับไปเรื่อยคนละ 100 200 บาทซื้อไปขาย
ใช่ไหม ก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่บ้านเลยก็สบายสบายเลยนะเนี่ย
ยังไม่ทันใช้เลยร้านกำลังเรียนมากเลย
เอาไม่มันเป็นไรเราก็ต้องสู้ต่อไป
เอาไม่ดูเรื่อง
สู้ดินี่
ใช่ไหมสู้มาจนขนาดนี้เราเห็นไหมล่ะนี่
ใช่ ขอให้หลานมันจบ
เอา เดี๋ยวก็จบแล้วเราก็สบายหลานกันเลี้ยงนะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้รายการต้องไปกับนายเกษตรก็ต้องขอขอบคุณ ปราชญ์ชาวบ้านของเรานะครับแม่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตาลนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดสนใจยังไงก็ติดต่อเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับปราชญ์ของเราก็จะพร้อมให้ข้อมูลครับนี่แหละครับบุคคลรุ่นเก่าบุคคลก่อนเรารุ่นพ่อรุ่นปู่ของเราเนี่ยนะครับมีความรู้เยอะถ้าเป็นไปได้เราพยายามศึกษาแล้วก็จดบันทึกเป็นประวัติไว้นะครับเป็นข้อมูลไว้ข้อมูลนี้จะได้ไม่สูญหายตามกาลเวลาไปนะครับจะมีข้อมูลอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วเราร่วมกันสืบสานประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของไทยเราโดยเฉพาะวิถีทางการทำการเกษตรโบราณนะครับมนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ตายไปแต่ต้นตาลนั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาฉะนั้นเราก็ต้องเผยแผ่ข้อมูลความรู้ใหม่ๆนะครับความรู้แบบดั้งเดิมให้กับคนรุ่นหลังเพื่อได้สืบทอดเจตนารมณ์และก็วิถีชีวิต วิชาชีพการทำการเกษตรของเราต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้รายการน้องบอยกับนายเกษตรก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แน่นอนสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยว อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว พอละ พอแล้วเดี๋ยวคัดเอาต้นเตี้ยดีกว่า ลุงเดี๋ยวเอาต้นเตี้ยดีกว่าเอาสูงไปไปไม่ถึง เอาไอ้นั่นลงมาเอาไอ้นั่นลงมา สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันครับเดี๋ยวเปลี่ยนต้นใหม่ดีกว่าต้นนี้น้ำตาลไม่เยอะแกบอกว่าต้นนี้แกไปพิสูจน์แล้วน้ำตาลไม่เยอะเดี๋ยวไปต้นใหม่ต้นเตี้ยๆน้ำตาลเยอะกว่าครับป่ะครับ
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว